สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับที่ดินสวยนครนายกบาย Taew นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาชมบ้าน2ชั้นนะคะของสวนมะนะคะ ที่คลิปคราวที่แล้วยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ บ้าน2ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะ มาดูชั้นล่างกันก่อนนะคะ ชั้นล่างจะมีด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้คือห้องนอนที่ 1 นะคะ ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ มีหน้าต่างมองออกไปด้านนอกเห็นสระน้ำนะคะ มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องโถงด้านล่างของตัวบ้านนะคะ จะเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มองออกไปด้านหน้าก็จะเห็นเป็นสระน้ำเลยค่ะ มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่1ห้องนะคะ เรามาดูห้องนอนห้องที่2ค่ะ ห้องนอนที่2นะคะ มองจากหน้าต่างไปก็จะเห็นด้านหลังเป็นวิวเขาค่ะ ตรงนี้คือบริเวณหลังบ้านนะคะ เราไปดูบริเวณหลังบ้านกันค่ะ เปิดประตูออกมา ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มองเห็นวิวเขาเลยค่ะ แล้วก็มีถนนด้านหลังนะคะ ไว้เดินเล่นขี่จักรยานเล่นได้เลยค่ะ มาดูห้องนอนอีก1ห้องนะคะ ห้องนอนห้องที่3นะคะ ห้องนี้ก็ด้านหลังตรงหน้าต่างก็จะมองเห็นวิวเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ บ้าน2ชั้นนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ด้านล่างจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านบน เป็นห้องขึ้นไปอีกห้องหนึ่งนะคะ ด้านบน เดินขึ้นบันไดมาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้านบนนะคะ แดดร้อนนิดนึงวันนี้ โอเค อันนี้วิวด้านบนนะคะ เป็นห้องด้านบนของบ้าน2ชั้นนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ข่าวที่แล้วที่เอามาให้ดู บ้านยังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้บ้านเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะ
นั่นคือเขาใหญ่เลยนะ
เขาฝาละมีค่ะ
นู่นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่ดินวิวเขาสวยๆพร้อมบ้านอีก4หลังนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาแวะชมมาแวะดูโครงการได้นะคะ เราขายยกแปลงนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ 9 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านอีก4หลัง บ้านแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบทุกหลังเลยนะคะ โต๊ะตู้เตียงโซฟา แล้วก็ยังมีชุดเครื่องทำกาแฟอีก1ชุดนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ เราสามารถเปิดเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่ร้านอาหารได้เลยค่ะมีสระน้ำอยู่ตรงกลาง เราสามารถเดินรอบสระน้ำได้เลยค่ะ วิวเขาสวยๆแบบนี้คุณลูกค้ารีบๆนะคะ ราคาขายเราขายที่ 20 ล้านบาทค่ะ แต่สามารถต่อรองได้นะคะ ถ้าสนใจจริงนะคะ ต่อรองกับท่านเจ้าของได้เลย สามารถสอบถามหรือจะนัดชมพื้นที่ได้นะคะที่เบอร์ 0847793287 แต้วนะคะ ที่ดินสวยนครนายกบายแต้วค่ะ